เดี๋ยวเขารับสู่ลักซี่เกมมิ่งนะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับจากคุณซีซ่านะฮะ จะมาดูโอไปกับเรานะครับ คนอื่นเราก็หูยมีผู้สาวด้วยอาร์ต
ไหน
นี่บีบ้าบีบ้า
เอามา
อ้าว ออฟไลน์เอาแบงค์พาเพลินกระท่อม ชวนหมดชวนหมดโอ้ยเฮีย
ชื่อเฮียชื่อกระท่อม
ชวนใครมั่งชวนใครมั่งแคนนาดอัปเตอร์นะฮะฮิโรชิ รอ3 วิ1 2 3
เฮ้ยมีจอห์นซีน่าด้วย
ไปแล้ว เออ มีจอห์นซีน่าด้วย โหดแน่ๆ
อ้าวทำไมเดี๋ยวนี้มันช้าวะปกติไวกิฟเลย
มันอาจจะได้หมดจากอันดับกันเว้ย ตอนนี้หมดจัดอันดับมันแบบว่าเริ่มรีใหม่หมดแล้ว ใครโชคดีนะฮะ ที่เล่นถึงโกก็จะได้ skin พิเศษไป เดี๋ยวโชว์ให้ดูในเกม เพื่อนผมคนนี้ที่ชื่อว่าซีซ่านี่เป็นนักกีฬา e-sport นะครับผม
อีพอร์ต
e-sport พ่วงโหดมากอาร์ตอะบอกเลย นี่ดู อาร์ตเทเปล่าเกาะได้จากนี่ จากการที่เล่นได้ถึงระดับ
เยดเค
ไงดูแบบไม่ใส่ skin
ไหน
อันนี้แบบธรรมดา
เยดเค
อันนี้แบบใส่ skin
เยดเค
ไง
มึงกระโดดเมื่อยเลยนะน่ะ
เออโดดเมื่อยเลยสัตว์โลมันใหญ่ โอเค ตำแหน่งที่ขาดนะฮะ ตอนนี้ก็คือ เล่นอะไรอะ carry นักเวท โอเคพบครบแล้ว เหลือแต่ตัว tank
มึงไง
เออ เดี๋ยวกูเล่นให้เองครับ เล่น tank ลิโป้นะครับลิโป้อีกแก้ว
เออ
มันเล่นสนุกดีอะมีคนแย่ง zanis ไปแล้วก็เลยเล่นลิโป้ เฮ้ย เตียวเซียนเล่นฟรีว่ะ
ตัวไหนคือเตียวเซียนวะ
นี่ไง นี่ไงดีอัลชานอะ
อ๋อ เฮียกูนึกว่าผู้ชายเตียวเซียน
อ๋อเหรอ เล่นลิโป้นี่แหละครับ เตียวเซียนไงในคิงอะไรอะแฟนลิโป้ปะวะใช่ไหม
อุ้ย ไม่รู้อะในสามก๊กกันนะ
เออในสามก๊กน่าเป็นแฟนลิโป้มั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
โอ้ยตายมันมี skin กันด้วยว่ะ skin โอ้โห
เออ มีนาคอสด้วยโหดมากอาร์ตนาคอสตัวที่3ฝั่งนู้นอะ
เฮ้ยไอ้ที่ดับอีหอกคู่อะเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอตัวไหนวะ
มันเป็นตัวใช้เคียวคู่
อ๋อออกมาเป็นเคียวใช่ไหม
เออ
โอ้ย
โห
มือเปียก
มือเปียกเช็ดเช็ด
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
มาเกมนี้เราต้องเอาชัยชนะมาให้จงได้ เสียงระดับเท่าไหร่ดีวะกลัวดังเกิน เอาเสียงไม่ขีดเดียวนี่แหละ ชัวร์สุดละ ใครโหลดช้าวะ
กู
แบงค์พาเพลินโหลดช้า โอ้โหอะไรเนี่ย
ใครคือแบงค์พาเพลินวะ
เป็นคนที่เป็นเพื่อนแล้วชวนมาเล่นด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเตรียมตัวเจอกับเตียวเซียนเร็วๆนี้เลย เพราะว่ามันเล่นฟรีแล้ว มาริโบป่าริโบป่า พุ่งพุ่ง พุ่ง โอ้โห วอร์ม
แล้วกูไปไหนเนี่ยไปบนเหรอ
เราจะเปิดไมค์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ แต่ว่าเราจะปิดไมค์ทุกคนนะ เพราะเราจะไม่ฟังใครนะครับ
จะบ่นอย่างเดียว
จะบ่นให้ฟังอย่างเดียวนะฮะ เนี่ย ปิดไมค์ได้อะตอนเนี้ย เด็ดเด็ดเด็ด
แอบ แอบ
เผื่อแบบใครอยากจะฟังเสียงพี่ไง จะได้รู้เรื่องไปด้วย ป้าบป้าบ ป้าบ
ภาพอะไรมาแล้วเหรอ
ถ้าเกิดรำคาญก็ปิดไมค์ได้นะเว้ย ตอนนี้มันสามารถปิดไมค์ได้แล้วฮะ
อืม ในป่าครับ เอี้ย
อะไร อะไร โอ้โห ได้ first blood ไปแล้วมา คุณฮิโรชินะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆข้างเราได้
ข้างมันใช่ไหม
ข้างเราได้ เอ้ย อาร์ต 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 เฮียมาแล้ว อาร์ตใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
รอดิครับ รอดิครับ
หู อาร์ต โหดมาก อาร์ต ใส่ อาร์ต ใส่ อาร์ต ใส่ อย่าหยุดยั้ง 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 ตีให้ตาย ตายให้ดิ้น
สัตว์มีแฟดด้วย
ว่าแม่งเสียดายว่าอดเลยเฮีย เนี่ย สมัยเต่าเนี่ยทำมาเป็นตีแย่ง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวกูอ้อมตูด เดี๋ยวกูอ้อมตูด
มาดิมาดิ
กูอ้อมตูดละ
กูไปวิ่งเปรี้ยวก่อนวิ่งเปรี้ยวก่อน
วิ่งเปรี้ยววิ่งเปรี้ยว
จ๊ะเอ
วิ่งเปรี้ยว
๋
เฮ้ย มันไม่กล้า อาร์ตฟาร์มไปก่อน
กระจอก
กระจอก โอ้โห มันเสียเวลา ไปทำอาหารแดกอื่นก่อนแล้วกู
มันมีหวานหรือไงเนี่ยมันถึงรู้เนี่ย
เปล่า ไม่มีหรอก มันแค่กลัวมึงเฉยๆ ดูแล้วมึงแบบมีจิตอาฆาตอันรุนแรง โหดเหี้ยมอำมหิต
ธรรมดา
ตีครับ ตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนโดน เพื่อนโดน โอ้โห สิ้นแน่ๆ สิ้นแน่ๆ แป๊บนึงห่วงมังกร ไม่งั้นไม่ช่วยแล้ว มา กำลังวิ่งมาช่วย กำลังวิ่งมาช่วย Hello
ไม่ นะ
you hear me you hear me
ใครอยู่ TMD
you hear me
อยู่ TMD
you hear me โหดจริงๆมากูเนี่ย สุดตีน
อ้าวเฮ้ยเต่าเฮ้ย
เฮ้ย เต่า ถ้าเกิดฆ่าได้ได้ตังค์นะเว้ย แต่ระวังมันลาดได้เหมือนกัน อะไร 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 ทำอะไรเพื่อนผม ทำอะไรเพื่อนผม โอ้โห พรุ่งนี้เหรอสัตว์ เดี๋ยว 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 ปล่อยไปก่อน รอบนี้ รอบหน้ามึงไม่รอดแน่ แม่กูนี่จะด่าเดี๋ยวเลย ไอ้เยอะมาแล้วเมื่อกี้
ไอ้ฮือ
เฮ้ย เดี๋ยว เผลอออกขวานไปแล้วอะลืม set item ใหม่ครับ ตอนนี้ไอ้ ตีเร็วของป่ามันดีกว่าขวานไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันตีแล้วมันดูดเลือดได้ด้วยไง ซึ่งเหมาะกับลิปโป้มากนะ คือเล่นสูตรนี้มันก็แบบปลาร้า มันไม่ได้เก่งอะไรนะฮะ โอเครอมันล่อเพื่อนเราก่อนมันต้องล่อเพื่อนเราแน่ๆนั่นไงไอ้ควายต้องด่ามันด่ามันแล้วก็ล่อมันเอออย่างนั้นอย่างนั้น
ไปแล้วกูไปแล้วมันลอกกูแล้วอุ้ยเจ็บ
อย่างนั้น ตี ตี โอ้ยอาร์ตอาร์ตอาร์ตเดี๋ยวกูไปช่วยอาร์ต
เจ็บเจ็บ
อาร์ตเดี๋ยวกูไปช่วยอาร์ต
โอ้โห
โอ้โหตายเหรอ
ตาย ตายครับ
ไม่อ่อนจังครับ
มันออกมาจากป่า มันกระโดดพุ่งเหลามาเชียว
โอ้โหพุ่งหล่าเลย
double kill นะครับ กูว่ามึงน่าจะไม่รอดว่ะ
เออกูว่าจะไม่รอดอ่ะกูอะกลัวเออยังได้ศพหนึ่งไอสัตว์ ไม่มี ulti ไงเช็ดเข้ ไม่งั้นได้ไปแล้ว เจอ2-1งี้เลยอาร์ตตายไม่แปลก แต่อ่อนว่ะอาร์ตพูดจริงๆเลย
ทำไมเมื่อกี้กูสาห์จะไปล่าเต่ามันมันจะล่าเต่ากู
เออ มึงหิวเต่าไงมึงเลยตายอ่ะ
สัตว์หลอกล่อให้กูไปตีเต่า
เออ
เจอกู
แผนแม่งสูงว่ะ
อีดอก
เอาแล้วอาร์ตโหดอีกแล้ว แหมเฮียนั่นก็หนีทีไปโคตรไกลเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงวิ่งไปช่วยตรงกลางก่อน ตรงกลางเหมือนจะมีเหลืองนะ ไม่ไปละ เอามังกรก่อน เฮ้ยมันเห็นว่ากูเอามังกรอยู่ว่ะอาร์ตอาร์ตมันเห็นกูว่ะ
เห็นเนาะ
เออมันจะล่อกูแล้วอาร์ต
รอดิรอดิ
รออยู่รออยู่รออยู่
รอดิรอดิ
รออยู่ รออยู่
สตันทีดิ
สมัยแล้ว อาร์ตซอยอาร์ตซอยให้สุดอาร์ตซอย
นี่ไงกู
อาร์ตซอย
ไง
อาร์ตกูไปแล้วนะอาร์ต
กูไง
เอ้ยอาร์ตกูช่วยแล้วอาร์ตกูตีทีเดียวกูหนีแล้วอาร์ต
มา มีสตัน
อาร์ตใจเย็นเอออาร์ตสู้ๆอาร์ตอาร์ตกูอยู่ไม่ไกลอาร์ตกูยังอยู่ใกล้ๆมึงอาร์ตอาร์ตไม่ต้องห่วงอาร์ตอาร์ตไม่ต้องห่วงกูตี
มึงไปล่อมังกรหาคอมึงเหรอ
creep อยู่อาร์ต <laughs> เอ้ยเฮียมังกรจะล่อกูตาย
สัตว์ เรื่องของมึง
เออ I still alive ดีนะมีดูดเลือดอะ
ใช่
เออ เออ <laughs> ไม่อยากทิ้งเพื่อนนะเลือดกูเหลือน้อยอ้าวเพื่อนกูก็หิวซะลึกเลยชิบหาย แหม่ ปับปับปาดับปับตีเต่าตีเต่า อาร์ตมึงออกรองเท้าน่ะ
ยัง
มึงต้องออกของไว้วิ่งหนีมั่งดิวะ
เหรอ กูสู้อย่างเดียวกูไม่วิ่ง
สัตว์มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าอาร์ตอาร์ตถอยอาร์ตถอยอาร์ตถอย
อ้าวเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอโอ้โห
กูทิ้งเลยนะบอกก่อนนะ
เดี๋ยวชาติ
รู้สึกว่าจะมาสามว่ะข้างบนน่ะ
รู้สึกว่าบนแตกอ่ะ
ข้างบนมาเยอะว่ะเฮ้ย โอ้โหข้างบนสี่ว่ะ
อ้าวอุ้ยอุ้ย
อาร์ตถอยอาร์ตถอย
แหม อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเข้าดิครับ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 เสร็จไปหนึ่งโอเค อาร์ตอาร์ต อาร์ตเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วอาร์ต
กูหนีก่อน กูไงหนีเออ
อาร์ตกูจะต่อแล้วอาร์ตกูไปแล้ว กูไปแล้ว โอ้โห ไอเชี่ยทีมมันนี่เรารู้สึกว่าเราเล่นได้เปรียบนะแต่ทำไมพอบวกกันแล้วมันรู้สึกเสียเปรียบไงก็ไม่รู้ว่ะ
แม่ยับเอากู
แม่ยับกาโวกาโวใช่ไหมครับ มาบนมาบนละ เฮ้ยตรงกลางมีเหลืองว่ะ ต้องบอกให้คุณฮิโรชิเปิดไมค์เนี่ย จะได้ยินผมแต่ผมไม่ได้ยินคุณนะ ใส่ เอาคีบก่อนนั่นไง
นั่นไง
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 ชิบหาย
ไอสัตว์ยกมาทั้งตี้เลยโอ้โหตาย
นั่นไงกูไงนั่นไง
เย็ด โอ้ยเฮียพูดไม่พอเลยกูลืมตัวแบบโมโหอ่ะไอเชี่ยมาทีสี่ตัว เอาละครับเป็นการสู้กันระหว่างผู้ต้องสาปนะฮะใครเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ดูแล้ว ขนาด after จะชนะไปนะฮะเพราะว่าสามารถต่อ damage ได้หนักกว่านะครับเอามาดูคุณซีซ่านะฮะป้อมแตกแล้วเขายังไปหาเรื่องกวนส้นตีนเขาอยู่ส่วนคุณแบงค์พาเพลิน AFK ไปแล้วยืนควยแข็งอยู่ที่ป้อมไม่ยอมออกมาเลยไอ้เหี้ย
อย่ารอครับ
อุตส่าห์ชวนมาเล่นนะพ่อคุณหนีไปไหนล่ะครับ ไม่มาช่วยเหลือกันเลยอ่ะจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
เหตุใดจึงไม่รักกัน
ได้ป้อมไปแล้วนะฮะ กลายเป็น4-5ตอนเนี้ย
อืม
เพื่อนในเฟนนี่เพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนในเกมนี่ชวนมาเล่นด้วยไม่ได้เนี่ย ไว้ใจไม่ได้เลย
ลองเมน
ชวนมาเล่นแล้ว AFK สงสัยงูเข้าบ้านต้องออกไปจับงูก่อน ตรงกลางมีเหลืองตรงกลางมีเหลืองอาร์ตเตรียมอาร์ตเตรียม
อ้า
เฮียเข้าแล้วเฮียเข้าแล้ว
ว เฮีย
เออ
เฮีย
ไปเอาตรงนี้ก่อน
เฮียไหนเฮียเอาเฮียเอา
อ้าวไอ้เฮียกูหลง โอ้โหวันก่อนขำฉากอย่างนี้ไปด้วยวันนี้เจอเองเลยครับ
ตาย
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
มึงเป็นใครเป็นนักศึกษา
อ้าวเก๋าเก๋ากินเกาเหลาไม่ยอมจ่ายตังค์เหรอ อาร์ตอาร์ตใจเย็นๆอาร์ต เออไหวดิวะ นี่ไง อยากบอกไว้ก่อนเลยครับว่าแน่นอนว่า zanis ทีมเรามันโหดกว่าฝั่งนู้นอยู่แล้วครับเพราะว่า zanis ทีมเรานั้นทำการศึกษามาจากลักซี่สตรีนะฮะแหมกูก็คุยไปเรื่อย มาไอสัตว์มึงอย่าหวังว่ามึงจะรอดอ้าวอ้าวอ้าวเอาอาร์ตกูช่วยกูอาร์ตกูช่วยอาร์ตกูช่วยอาร์ตกูต้องช่วยมึง
อ้าวอ้าวข้างหลังกูไงกูไง ซอยซอยซอย
อาร์ตมึงคือผู้มีพระคุณอาร์ตสุดยอดอาร์ตสุดตีนอาร์ตกัดตีนอาร์ตเลียไข่หน่อย
ซอย ซอย โอ้ยเฮียเอ้ยป้อมนอกกู
โอ้โหอาร์ตมึงเล่นดีขนาดนี้เหรอเนี่ย
ธรรมดากูเรียนมา
โอ้โห
ลาออกจากงานแล้ว
เราออกจากงานมาเล่นเกม
อ้าวไม่เอาขอโทษโทษโทษ
ไอ ไปเอามังกรกันขวาล่างไปเอามังกร มามังกรกันดีกว่าเราอะ4-5เราก็สู้ครับ มีอาร์ตอยู่รู้สึกว่าทีม
ธรรมดาครับ
โหดอะ กด ulti ฟัน เรียบร้อยเอาป้อมขวาป้อมขวากันดีกว่าอาร์ต ตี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 4-5เนี่ย4-5เนี่ย คุณแบงค์พาเพลินนี่แอบน้อยใจเราบ่นหรือเปล่าวะ
ใช่
เออกูพูดมากด้วยอะประเด็น
อ้าวเปรี้ยวดิเปรี้ยวล่าดีอย่างเงี้ย
อ้าวเก่ งมาจากไหนเก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหนก็แพ้ใจคนอย่างเธอเมื่อไหร่ที่เผลอกูก็ตายทันทีเอาแล้วครับอาร์ตไม่มีใครคุมอาร์ตไม่มีใครคุม
อื้อ อาย อาย อาย
<laughs> โอ้โหดูฮิโรชิฮิโรชิไล่ตีไม่สนกองหลัง
โอ้โห
โอ้โหไล่ตีโอ้โหไล่ตีอย่างเดียวโอ้โหโอ้โหเก็บหมดนะฮิโรชิเก็บหมดบ้านแหกเฮ้ยบ้านแหกเฮ้ยกลับมากันบ้านหน่อยเฮ้ยไอ้เฮียนั่นก็ซอยอย่างเดียวเลยเฮ้ยทีมกูมีอยู่4คนใจคอมึงทำด้วยอะไรนี่ไอ้เคมึงจะแยกดันกันอีกเหรอ
ทำไมช้ากูอะไร อ้าวตายตาย
เอาแล้วเอาแล้วฮิโรชิยังไม่จบยังไม่จบมึงปิดไมค์ใช่ไหมไม่ได้ยินที่กูพูดเนี่ยเฮ้ย ที่จริงคนให้เราปิดคนเดียวก็พอแล้วไง
อืม
มา
อืมแม่งยืนอยู่บ้านเวลเด้งเฉยเชี่ย
มึงเจ้ากูเหรอมึงเจ้ากูเหรอ แหมไม่อยากจะทำร้ายเลย
ล้อแมง ลาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางมา
เอาอีกแล้ว
กลางโดนเย็ดเค
เย้
โอ้โหฮิโรชินี่มันโหดจริงๆนะเฮ้ย
สตันไปที
ไปเล่นมาจากไหนทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้นะอาร์สตันอาร์สตันอาร์สตัน
ตันไปแล้ว กูสตันมันไปแล้ว
สตันอีก2ทีได้ไหมมึงกด Refresher of the Art
มี refresher ด้วยเหรอกดตรงไหนวะอีห้า
ไม่มี <laughs> รอคลิปก่อน
อ้าวไม่ตันแม่ง
ใจะเย็นใจะเย็น มัน4-5จบได้คือต้องจบอ่ะ อ้าว โอ้โหโอ้โหมา
เอาดิเอาดิ
มาทีมมึงมาไม่ครบมึงใส่กันโกนหนอมึงใส่กันโกน
เอาดิ
มึงใส่กูเหรอมึงใส่กูเหรอมึงใส่กูเหรอมึงอยู่แค่นั้นมึงใส่กูเหรอ
จบจบ
กูตีป้อมกูตีป้อมกูไม่ตีแล้วกูถอยแล้วฮิโรชิโหพ
โอ้ย่โอ้ยเจ็บ
อเลือดเหลือเท่าจิมแมวพ่อยังใส่ไม่หยุดอย่างนี้ชีวิตมึงก็หาไม่สิครับโอเคอาร์ตสวยอาร์ตสวย
เอ้ย
อาร์ตทำดีมากอาร์ตใส่ต่ออาร์ต อาร์ตตีทันไหมอาร์ตโอ้เฮียเฮียเฮียมีตัวเข้ามา
เอ้ย
มีตัวเข้ามาในกล้องหลัง
ตาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูยังมี still อะไรอยู่กูยังมีชีวิตรอดเลยอาร์ตดูให้หน่อยอีกกี่วินาทีจะเกิด
29
29 29ห้องนี่ดู
ดูใคร
ว่าตัวไหนจะเกิดบ้างไอ้เชี่ย
อ๋อ เอาเกิดแล้วอีก17 วิ
17วิพ่องวิ่งมา2ตัวแล้วเนี่ยไอ้ชิบหายกูตายไปแล้วคุย โอ้โหคือแบบหน้ากูมันบังอยู่ไงเนี่ยมันบอกอยู่เนี่ยอีก 7วิเกิดอะไรอย่างงี้โอ้โหอีก17วิ17วิมาก
อ๋อ
กูสาห์จะจบเกมเลยอะเนี่ย
เอาอีห้า แบงค์พาเพลินมากมึงอะ
ทำไมอะ
แม่งก็พาเพลินจริงๆในตามชื่อเนี่ยมันยืนนิ่งเลยเนี่ย
<laughs> เออว่าแบงค์พาเพลินมากไอสัตว์ ช้ำไหมเนี่ย
ดันซ้ายก่อน
คุณแบงค์พาเพลินครับ ไม่รู้ว่าคุณเป็น FC เราหรือเปล่า หรือว่าคุณติดตามที่ช่องทางของเราหรือเปล่านะครับ
เขาอาจ
แต่คุณทำร้ายจิตใจผมมากฮะ ออกไปโดยไม่บอกไม่กล่าวอะไรสักคำเลย
จะเปิดแบบเป็นโรงแรมเหมือนไอจินก็ได้ไงรับแขก
อ๋อ เออ รับแขกอยู่ บางทีงูอาจจะเข้าบ้านไงบอกแล้ว ออกไปจับงูก่อน จะชนะอยู่แล้วอะนิดเดียวอะ
มาแล้วกูเห็นอ้อมป่ามาแล้วกูเห็นแล้วมึงเก่งเหรอเก่งเหรอ
มึงเก่งมึงเก่ง มึงเก่งมึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
เก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ
ไอ้เหี้ยตายเลยกูช็อก เอาแล้วไง อาร์ตตรงกลางอาร์ต
ยิบหาย
เอาแล้ว เอาแล้ว
มันมาแล้วรอมันให้ตายรอมันให้ตาย
ไอ้เชี่ยเอ้ยอาร์ตอะ มึงต้องหัดห้ามกูบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาตายเอาชิบหายโยกกลับไปให้หมด
มันมากันแล้ว โอ้โห zanis กูก็ใส่ไม่ยั้งจริง วิ่งทันนะครับ แต่ zanis มันโดน buff เพิ่มนะฮะ เฮ้ย กลับมาบ้านก่อน กลับมาบ้านก่อน แล้วกลับมากันบ้านก่อน
ถอนถอนถอยออถอย
ต่อไปเราต้องตั้งตี้กันแล้วแหละ เราจะไม่แยกจากกันและ แม่ง
เรียบ
บอกตรงๆว่าเซ็งมาก
โอ้โห ใส่นะ โอ้โหแรงจังเลยครับชาโก้ไม่ใช่ชาโก้ด้วย
เอ็มแกนก้า มันชื่อเอ็มแกนก้า มังแงงก้า มังแงงก้าก็ได้
อ้าว
ไม่รู้ว่าชื่อเฮียอะไรเหมือนกัน โอ้โห มันแรงว่ะ มันแรงว่ะ
เปรี้ยว กูรออีนี่ก่อน กูเห็นมากันอยู่กันเต็มเลยว่ะ
เออ
เปรี้ยว เปรี้ยว
อาร์ตไม่ทัน อาร์ตไม่ทัน เอาทันเหรอ
การยอมไม่
ถอย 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 ใจเย็น
นี่อ่ะ โจมตี
ดักก่อน ดักก่อน อ้าว เจอว่ะเจอเหยื่อว่ะเจอเหยื่อว่ะ
อ้าวเจอดักมึง
เจอเหยื่อว่ะ มึง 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 ตาย สัตว์ มา มึงมา หอกกูเปล่งแสงแล้ว หอกกูเปล่งแสง หอกกูอาราม หอกกูอาราม ไป
ซ้ายอีกแล้วเนียนซ้ายอีกแล้ว
<laughs> ไอ้เชี่ยนั่นเนียนซ้ายอีกแกแม่งเซ็งว่ะ
อ้าวเฮ้ย
กลับก่อน อาร์ตกลับก่อน คือแม่งมีกันตั้ง5คน มึงเล่นสันดานแบบนี้อีกเหี้ยอย่าเตะก้านคอ
อ่ะ
เนี่ย โอ้โห ดึงความสนใจไว้ ฉันจะดึงเลนเอง สุดยอด เป็นบทคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกว่าระรื่นหูมาก ตาย
มึงเอาไหมมึงเอาไหม
อาร์ต อาร์ต มากลางกัน อาร์ต มากลางกันกู อาร์ต
รอแม่ง
เราไปกัน2คนนี่แหละ เราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้
กวยกวย
คุย คุย คูไวใช่ไหม
กวยใช่
คูไว
ป้าบป้าบ
พูดถึงว่าครูมี attack speed สูงอย่างนี้ก็คือครูไวนะฮะ
ข้างหลัง
อาร์ตหลัง อาร์ตหลัง อาร์ต มึงถอยมาก่อน อาร์ต มึงต้องมาอยู่หลังกู อาร์ต มึงอยู่หน้ากูนี่มึงตายแน่ๆ อาร์ต
อาร์ตไง
อาร์ต เออ มา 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 เพื่อนมาเต็มแล้ว อาร์ต เฮ้ย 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 ไอ้นั่น ไอ้นั่น อะไร
เฮ้ยทำไมไปอย่างนั้นล่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออ กูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไงกูไง
เฮ้ย
กูไง
แม่งเอ้ย เออ ไฟให้ไหว ไฟให้ไหว เอาให้ชนะ เออ เอาให้จบ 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 ไม่จบนี่ชิบหายนะ สวย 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 เหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียว สวย สวยมาก ฮิโรชิแม่งเล่นกูหลอนเลยสัตว์ไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปสักกลางดงตีเลยเหี้ย ไม่รู้จะด่าหรือจะชมดีที่มันทำแต่ก็ทำให้ทีมชนะได้นะฮะ
มันเป็นรอบ
เออ มันไปล่อตีนจริงๆ ไอ้เหี้ยสี่ ไอ้เหี้ยสี่ ไอ้เหี้ยห้าคนนั้นก็แบบวิ่งไปหาฮิโรชิคนเดียวไง เราเลยได้แบบล่ออยู่ข้างหลังครับ ก็เลยได้ชัยชนะมาแล้วนะฮะ
อืมโอ้ย
แคนาดอาฟเตอร์นะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห คุณแบงค์พาเพลินนี่แค่มายืนนิ่งๆ มึงก็ชนะได้นะเนี่ย
แม่
งงจริงๆเลย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทีม
เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะสอน report นะฮะ ก็กดที่ตัวละครนะฮะ นี่กดที่ขวาบน แล้วก็กด report เดี๋ยว report ยังไงวะ เออ ไม่ report ก็ได้ แซวเล่น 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 จะสอน report เฉยๆ โอเค เจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ สวัสดีครับ